ฮัลโหล ข้อกาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Contra Return นะครับผม สำหรับหัวข้อในวันนี้ผมเนื่องจากว่าทาง Contra Return มีการอัปเดตเทศกาลตรุษจีนครับผมก็เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยก็เข้าสู่การตรุษจีนแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะผมแน่นอนว่ากิจกรรมใหม่เนี่ยเพียบแน่นอน โดยไฮไลท์หลักๆของผมของในกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด2อย่างด้วยกันครับผมที่เป็นโหมดใหม่แล้วก็ทางด้านของ skin ตัวละครใหม่ ในส่วนของอันแรกเลยผมก็คือทางด้านของโหมดจู่โจมบอส สำหรับโหมดนี้ผมแน่นอนว่าเมื่อเราเนี่ยทำการแข่งขันแล้วเนี่ยมันก็จะทำการสุ่มของรางวัลมาผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชิ้นส่วนปืนที่เป็นคลาสส้มวีนอม ชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้ม แพ็กสุ่มชิ้นส่วนฮีโร่ระดับ A และระดับ B ซึ่งรวมถึงทางด้านของฮีโร่หลายๆตัวที่ทุกคนเนี่ยอยากได้อย่างเช่นโค้ด018 หรือว่าทางด้านของบิลอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับเหมือนกันก็อยู่ที่ดวงแต่ละคนนะแล้วก็จะมีทางด้านของอั่งเปาที่เราเนี่ยสุ่มวัตถุดิบต่างๆโดยเงื่อนไขในการลงโหมดนี้ผมเราสามารถลงได้วันละ1รอบเท่านั้นผมเราไม่สามารถที่จะซื้อตั๋วเพิ่มได้นะเพราะว่าทางเกมเนี่ยเขาจำกัดเอาไว้แค่1รอบต่อ1วัน โอเคผมมาดูเทคนิคในการลงกันดีกว่าแล้วก็การเตรียมตัวที่เราเนี่ยก่อนจะลงนั่นเองนะ เมื่อเราทำการกดเข้ามาในโหมดผมก็จะให้เราเนี่ยสามารถเลือกจับคู่ได้ว่าเราเนี่ยจะเอาเพื่อนมาช่วยกันเล่นด้วยหรือว่าเราเนี่ยจะกดเริ่มไปเลยก็ได้เหมือนกันเมื่อเรากดเริ่มเลยผมก็จะเป็นการสุ่มไปเจอกับผู้เล่นคนอื่นนั่นเอง โดยการเตรียมตัวในโหมดนี้ผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยตัวละครที่ใช้งานได้ดีเนี่ยก็คือทางด้านของตัว Lance V นะเพราะเนื่องจากว่า Lance เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยยิงปืนได้แรงแล้วก็ทำ damage ได้สูง เพราะว่าบอสเนี่ยมันค่อนข้างถึกพอสมควรแล้วก็มี damage ที่แรงมากๆถ้าเกิดว่าเรารีบฆ่าบอสได้จบเร็วเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อการเล่นที่เราเนี่ยจะลดโอกาสในการตายมากขึ้น ในส่วนของการจัดปืนนะผมถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ค่อยมีปืนแรงๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าเอาทางด้านของตัว JX4 Barrett ไป1กระบอกครับผม และอีกกระบอกหนึ่งเนี่ยก็เอาตระกูลที่เป็น Explosive Inferno Cannon ไปก็ได้หรือว่าจะเป็นปืนที่ Assault Rifle ก็ได้ครับผมหรือว่าจะเป็นปืนสาย AK ก็ได้เอาเป็นว่าปรับตามสไตล์ของแต่ละคนนะเพราะแต่ละคนมีปืนแบบไหนเนี่ยก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสม หรือในอีกกรณีหนึ่งครับผมถ้าเกิดว่าเราสามารถเลือกทางด้านของข้อมูลการท้าทายได้ผมก็จะมีทางด้านของตัวฮีโร่ให้เราเลือกใช้งาน เมื่อเราเล่นจบครับผมเราก็จะได้รับทางด้านของตัวกล่องพิเศษที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถสุ่มของได้ดีมากขึ้น ในตอนที่เราเนี่ยลงบอสผมบอสจะมีการโจมตีหลักๆอยู่ประมาณ3รูปแบบครับผมรูปแบบแรกก็จะเป็นการปล่อยกระสุน missile เลเซอร์ใส่เรา3แฉกรูปแบบที่2ผมก็จะปล่อยทางด้านของตัวคลื่นพลังกลมๆใส่เรา รูปแบบที่3ผมก็จะทำการตวัดหางโจมตีหรือก็คือเดินมาหาเราเนี่ยแล้วก็โจมตีในระยะประชิดนะในการโจมตีแต่ละแบบผมการหลบเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายผมถ้าเกิดว่าเจอทางด้านของตัวตอนวิ่งเข้ามาเนี่ยก็กระโดดหลบ แล้วก็ในกรณีที่เจอทางด้านของปืนยิงต่างๆเนี่ยก็เพียงแค่หลบจากทางด้านของตัววิถีการยิงเนี่ยเราก็สามารถที่จะรอดจากการโดน damage นะ แล้วก็พอเราเนี่ยเล่นไปสักพักหนึ่งครับผม บอสเนี่ยมันก็จะเสกทางด้านของตัวกล่องตกลงมาเรื่อยๆเนี่ยโดยไอ้กล่องนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเก็บแล้วมันได้อะไรนะเพราะว่าบางครั้งตอนผมเก็บมันก็ลดเลือดบางครั้งตอนเก็บมันก็เพิ่มเลือด เอาเป็นว่าลองเก็บสักหน่อยแล้วกันนะผมสำหรับคนที่มีกล่องโดยข้อระวังเพิ่มเติมก็คือสำหรับคนที่ ยังมีปืนไม่แรงเนี่ยการลงด่านนี้เนี่ยอาจจะใช้เวลานิดนึงแล้วก็อาจจะเสียการตายหน่อยได้เล็กน้อยนะแต่ว่าตายก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเนื่องจากว่าด่านนี้ผมถึงแม้ว่าจะตายเนี่ยเราก็สามารถใช้ทางด้านของตัวใบชุบในการชุบเกิดได้เพราะฉะนั้นผมด่านนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเล่นนิดนึงสำหรับคนที่ของไม่เยอะแต่ใครที่ของแน่นแล้วเนี่ยประมาณสัก 1-2 นาทีเนี่ยก็สามารถจบด่านนี้ได้แบบง่ายๆ easy easy แล้ว ในส่วนต่อมาผมก็คือทางด้านของตัวละคร skin โค้ด018นะผมก็แน่นอนว่า skin อันนี้เป็น skin ระดับ epic เพราะฉะนั้นนะผมก็มีความสามารถพิเศษรวมถึงเสียงเปลี่ยนไปแล้วก็เทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยที่เพิ่มเติมขึ้นเข้ามา
新春快乐！
วิธีการได้รับ skin นี้ผมเราจำเป็นจะต้องใช้ทางด้านของตัวคูปองเนี่ยในการเปิดสุ่มหานั่นเอง โดยคูปองอันนี้ผมเราสามารถหาซื้อได้3แบบด้วยกันผมอันแรกสุดเนี่ยก็คือ2ใบเนี่ยเราสามารถซื้อได้ทั้งหมดวันละ5ครั้งราคาเนี่ยก็อยู่ที่35บาท อย่างที่2ครับผมก็จะเป็นทางด้านของตัวคูปอง10ใบราคาเนี่ย179บาทก็จะซื้อได้ทั้งหมด5ครั้งต่อ1วันแล้วก็อย่างสุดท้ายผมคูปอง35ใบราคา459บาทก็จะสามารถซื้อได้แบบไม่จำกัดทุกๆครั้งเมื่อเราจะซื้อแบบไหนก็ตามผมเราจะได้รับทางรูปตาลของกรอบรูปบิวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สนใจก็สามารถซื้อกันได้นะแต่คำแนะนำเพิ่มเติม ถ้าเกิดว่าจะซื้อให้คุ้มที่สุดนะผมแนะนำว่าซื้อแบบ459บาทเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยประหยัดเงินได้มากกว่านะ เพราะเกิดว่าเปรียบเทียบกับราคาใช่ไหม ไอ้2อันกับ10อันเนี่ยอันนี้เนี่ยราคามันจะเฉลี่ยตกอยู่ที่อันนึงเนี่ยประมาณ17บาทแต่เกิดว่าเราซื้ออันละ459บาทผมราคาเฉลี่ยต่ออันนึงเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณ12บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะประหยัดต่อ1อันละ5บาทเลยทีเดียวเชียวนะ ในส่วนของการเปิดนะผม ไอเทมที่จะสุ่มคราวนี้ผมก็จะมีทางด้านของตัว skin โค้ด018ที่เป็น skin พิเศษ ชิ้นส่วนโค้ด 018 ชิ้นส่วน
万事如意。
skin ที่เราเนี่ยสามารถเอามาแลกได้ในกรณีที่คนเปิดและดวงซวยจริงๆครับผม เพชร50เพชรแล้วก็ทางด้านของตัว charm คริสตัล60อัน โดยการแลกผมจะมีทั้ง2แบบก็คือในกรณีที่1เนี่ยเราเปิดมาเนี่ยแล้วเราก็สุ่มแล้วได้ skin เลยเนี่ยก็ไม่มีปัญหาผมแต่ในกรณีที่2ของผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโชคร้ายสุดๆแล้วผมเปิดมาไม่ได้เลยผมเราก็สามารถที่จะเอาทางด้านของตัวชิ้นส่วนเนี่ย12ชิ้นมาเพื่อทำการแลก skin ได้นั่นเองก็ถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจสำหรับคนที่ดวงไม่ดีนั่นเองนะ เหมือนเดิมว่าทางด้านของตัว skin อันนี้ผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวแยกแล้วให้แล้วกันนะสำหรับตอนเปิดเพราะว่าแน่นอนว่าผมจะจัดแน่นอนผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า rate การออกของผมมันจะดีมากแค่ไหนนั่นเอง ส่วนกิจกรรมต่อมาที่อยู่ในระยะเวลาจำกัดซื้อเหมือนกันครับผมก็คือทางด้านของกิจกรรมสุ่ม lucky เงินอีกแล้วผมก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมที่ดีมากเพราะว่าเราสามารถเอาเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยไปลงทุนต่อเพื่อเพิ่มจำนวนเงินได้มากเป็นมหาศาล เพราะฉะนั้นผมก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ให้ผมแนะนำว่าทุกๆคนเนี่ยควรจะเล่นกันนั่นเองเนี่ยสังเกต ลงทุนไปเพียงแค่100,000 เดียวผมได้กลับมา 460,000 ก็ถือว่าแจ่มแมวมากๆครับผมโดยวิธีการเล่นกิจกรรมนี้ผมให้เราเนี่ยทำการซื้อดาวในร้านค้าแพ็กเกจที่ผมราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่1ดาว1ดวงทุกๆครั้งที่เราหมุนเนี่ยก็จะใช้ดาวมากขึ้นผมก็แนะนำว่าหมุนประมาณสัก 4-5 ครั้งเนี่ยก็เพียงพอแล้วสำหรับคนที่อยากจะปั๊มเงินเยอะๆนั่นเอง ในส่วนของทางด้านเทศกาลจีนนะผมศูนย์กิจกรรมมาดูอันแรกกันก่อนผมก็คือทางด้านของตัวกิจกรรมบิงโก สำเร็จภารกิจ Complete the Mission เพื่อรับชิ้นส่วนฮีโร่ระดับ A แน่นอนนะผมว่าการทำแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูได้เมื่อเราเนี่ยทำภารกิจเสร็จแล้วผมในแต่ละรูปแบบก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับทางด้านของตัวบิงโกเมื่อเราบิงโกในแต่ละแถวผมเราก็จะสามารถที่จะสุ่มทางด้านของตัวกล่องเพื่อมาเอาเพชรฟรีได้ เฮ้ยสูงสุดถึง88เพชรผมเราเนี่ยสามารถได้รับทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7ประมาณ7กล่องครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการันตีได้แน่นอนว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็100 ถึง 200เพชรแบบฟรีๆก็อย่าลืมทำกิจกรรมให้ครบหมดทุกแถวกันด้วยนะ เมื่อเราทำครบหมดแล้วผมเราก็จะได้รับทางด้านของตัวกล่องที่สามารถสุ่มกับทางด้านของตัวมาแล้วอังเปา 2019 บวกกับทางด้านของกิจกรรมกรอบรูป limited 2019 ผมที่ใครๆต่างก็อยากได้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้ก็จะมีทางด้านของตัวอั่งเปาแลเนี่ยที่เราสามารถสุ่ม 2019 เพชรเนี่ยได้ทั้งหมด 3 อันแล้วนะ กิจกรรมต่อมาผมแลกฮีโร่ระดับ S ก็แน่นอนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกิจกรรมที่เขาแจกทางด้านของตัวโคมมาให้เราสามารถเอามาแลกได้ก็สามารถที่จะแลกได้แล้วนะ โดยการแลกผมเราจะได้รับทางด้านของตัวกล่องโค้ด018ที่สุ่มชิ้นส่วน แล้วก็ทางด้านของตัวอั่งเปาที่สามารถสุ่มเพชรได้ 2019 เพชรเพราะฉะนั้นผมก็กดแลกมาเลย เอาล่ะในที่สุดก็ถึงเวลาที่หลายๆคนรอคอยผมสำหรับการเปิดอั่งเปามาดูกันดีกว่าว่าผมเนี่ยจะเปิดได้ทั้งหมดกี่เพชร เหมือนเดิมว่าสำหรับคนที่เปิดอั่งเปาผมได้ทั้งหมดกี่เพชรแล้วเนี่ยก็อย่าลืมที่จะเข้ามาคอมเมนต์บอกผมนะเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดได้เท่าไหร่กันเนอะ รวมถึงทางด้านของชิ้นส่วนโค้ด018ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยเปิดมาแล้วเนี่ยได้กี่ชิ้นส่วนผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนเนี่ยเปิดมาแล้วได้อะไรกันบ้างนั่นเองเนอะ อันแรกเลยผมเปิดปั๊บโอ้โห22เพชรอันนี้ยังแค่แบบเซิร์ฟๆใช่ไหม นี่ของจริงเลยผมอั่งเปาถุงใหญ่ล่าสุดสูงสุดมาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะโชคดีถึงหลักสัก500หรือเปล่า <laughs> เปิดมา90 99 เพชรก็ยังดีของฟรี <laughs> อย่างน้อย 99 เพชรนี่ของฟรีนี่ก็ประหยัดไปเกือบ 40-50 บาทเลยนะ ต่อการเติมใช่ไหม ต่อมาผมก็คือทางด้านของแพ็ค018 เปิดมาปั๊บ ตัวทดลอง <laughs> อย่างน้อยๆก็ยังได้มาทดลองใช้งานใช่ไหมก็เป็นสิ่งที่ดีนั่นเองนะ กิจกรรมต่อมาผมก็คือทางด้านของกิจกรรมเทศกาลตรุษจีนที่ผมเนี่ยเคยได้รีวิวเอาไว้แล้วนะ โดยเราเนี่ยสามารถเอาของรางวัลจากกิจกรรมนี้เนี่ยมาแลกในทางด้านของตัวชิ้นส่วน DA099 ได้ กิจกรรมต่อมาผมก็คือทางด้านของแชร์รับของรางวัลต่างๆผมถ้าเกิดว่าในกรณีเนี่ยที่เราเปิดได้รับ skin ใหม่ของตัวโค้ด018เนี่ย แล้วเรากดแชร์ผมเราก็จะได้รับทางด้านของตัวเครื่องประดับประทับ ไว้แบบฟรีๆเลยผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เปิดได้แล้วก็อย่าลืมที่จะกดแชร์เพื่อรับของ rare ๆด้วยเนี่ย ต่อมาผมกิจกรรมเติมเพชรในสัปดาห์นี้ผมถ้าเกิดว่าเราเติมเพชรในปริมาณที่กำหนดปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้รับทางด้านของตัวกุญแจฟอลคอนมาสุ่มทางด้านของตัวปืน rare ซึ่งไอ้ทางด้านของตัวฟอลคอนเนี่ย มันน่าวัดดวงเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีโอกาสได้รับปืน rare ที่เป็นคลาส A แล้วก็คลาส S ที่สูงมากถ้าใครที่โชคดีผมก็มีโอกาสได้ทางด้านของตัวลูกปืนธนูไอบิซาร์ดแล้วก็ปืน X Energy หรือว่าปืน rare ต่างๆครับผมที่ไม่สามารถหาได้ตามร้านค้าปกติแต่ก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยนะ กิจกรรมต่อมาผม login ครบสะสมเมื่อเราเนี่ย login ครบสะสมทุกๆวันนะผมครบ7วันเนี่ยเราจะได้รับทางด้านของตัวชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ซึ่งเราสามารถเอาไปทำกับอีกกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งได้ สำหรับกิจกรรมจิ๊กซอว์ผมก็จะย้ายมาที่หน้าศูนย์กิจกรรมผมเมื่อเราเนี่ยมีทางด้านของตัวจิ๊กซอว์แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะกดรับจิ๊กซอว์เพื่อปลดทางด้านของตัวภาพหน้าปกได้ผมเมื่อเราปลดครบหมดแล้วผมเราก็จะได้ทางด้านของตัว skin ตัวละครชีน่า แล้วก็ทางด้านของตัว skin เครื่องประดับแล้วก็ทางด้านของตัวเพชรที่เราเนี่ยสามารถสุ่มได้ โดยชิ้นส่วนพวกนี้ผมในกรณีที่เราเนี่ยมีมากกว่าหรือว่าเราได้ซ้ำเนี่ยเราสามารถที่จะส่งให้เพื่อนได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ขาด skin ไหนผมก็สามารถที่จะบอกเพื่อนได้ว่าเฮ้ยเพื่อนเราขาดอันนี้นะให้เพื่อนที่เรากรณีที่เพื่อนมี skin ที่เราขาดเนี่ยก็สามารถส่งกลับมาได้นั่นเองนะ กิจกรรมต่อมาผมที่หน้าศูนย์กิจกรรมก็คือทางด้านของเชิญเพื่อนให้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งครับผมเมื่อเราเนี่ยทำการเชิญเพื่อนให้กลับมาเล่นปุ๊บเราก็จะได้รับทางด้านของตัวเศษชิ้นส่วนปืนส้มรวมถึงทางด้านของตัวเพชรเพิ่มเติมขึ้นเข้ามา ในกรณีที่เราเล่นกับเพื่อนด้วยผมเราก็จะได้รับทางด้านของตัวไอเทมเนี่ยที่เพิ่มเติมขึ้นเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นผมเวลาชวนเพื่อนกลับมาเล่นกันแล้วก็อย่าลืมที่จะเล่นกับเพื่อนสักนิดสักหน่อยผมเพื่อให้เราเนี่ยสามารถปลดล็อกได้ของฟรีเพิ่มเติมขึ้นเข้ามาอีก และในตอนนี้ผมในหน้าร้านค้าแพ็กเกจสุดคุ้ม ก็จะมีทางด้านของตัวสัตว์เลี้ยงใหม่ให้ผม Star Defender มาขายแล้วผมราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 2,388 เพชร โดยการซื้อผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยซื้ออันด้านขวาก่อนนะ เพราะว่าอันด้านซ้ายเนี่ยมันคือการปลด limit ครับผม เพราะเนื่องจากว่าอะไรในกรณีที่จะซื้อด้านซ้ายได้เนี่ยมันจำเป็นต้องซื้อทางด้านของตัวขวาเพื่อให้เรามีสัตว์เลี้ยงก่อน เราถึงจะสามารถพัฒนาสัตว์เลี้ยงได้นั่นเอง เหมือนเดิมครับผมว่าข้อมูลของสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำรีวิวเสริมไว้ให้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องรอสักนิดนึงนะ และนี่ก็คือทั้งหมดครับผมสำหรับการอัปเดตในช่วงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งคาดการณ์ว่าอนาคตอันใกล้ผมก็น่าจะมีทางด้านของตัวกิจกรรมอื่นๆเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมที่จะรอรับชมกันได้นะ เหมือนเดิมครับผมใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทั้งในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับผม เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs>